สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ BY Station ครับ วันนี้นะครับ BY Station ของเรานะครับ จะพามาดูวิธีการลงทะเบียนนะครับ ตัวสินเชื่อเพื่อคุณกันนะครับ ของธนาคารออมสินนะ รวมถึงนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้กันด้วยนะครับ ขั้นแรกนะครับเพียงแค่นะครับท่านนะครับเข้าตัวเว็บไซต์ออมสินนะ www นะครับ .gsb.or.th นะครับ ก็เข้ามาจะเจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ โดยที่จะเข้าผ่านโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เลื่อนลงมาครับ คุณจะเจอ ตรงนี้นะครับ เงินติดลบเมื่อไหร่สินเชื่อเพื่อคุณนะฮะ ให้เรากดเข้าไป ตรงนี้ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เจอเป็นตัวโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์นี้ปกติเนาะที่เราเอาลงไว้แล้วนะ ก็จะมีกู้ 30,000 ดอกเบี้ย 1.25 แล้วก็ผ่อน2ปีนะครับ โอเค อันนี้เราเข้าไปดูสมัครสินเชื่อกันเลย
ก่อนที่จะเข้า
พอเรากดเข้ามาสมัครสินเชื่อนะครับ อันดับแรกเลยที่เขาจะมาก็คืออธิบายในส่วนของรายละเอียดของตัวสินเชื่อนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียดเลยนะ เพราะว่านี้ไล่กันตั้งแต่คุณสมบัติเลยนะครับ ก็จะมีคุณสมบัตินะเราเคยกล่าวไว้แล้วในคลิปที่แล้วเราจะข้ามไปนะครับ แต่นะครับในส่วนของกลุ่มลูกค้าเนาะจะมี 2 กลุ่ม นะครับ ที่เขาจะแบ่งชัดๆเลยก็คือกลุ่มอาชีพอิสระและกลุ่มอาชีพประจำนะ โดยที่นะครับกลุ่มอาชีพอิสระอันนี้เขาอธิบายมาเลยว่า ลูกค้าที่จะกู้นะครับที่อยู่ในกลุ่มอาชีพอิสระจะต้องเป็นลูกค้าเดิมของธนาคาร ที่ธนาคารคัดเลือกมาแล้วนะครับ ถึงจะกู้ได้ แต่ถ้าเป็นกลุ่มประจำเนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าเดิม หรือลูกค้าใหม่ก็ได้ โอเค สรุปง่ายๆ ถ้าเป็นเงินเดือนประจำ กู้ได้ทุกคนเลยทุกกลุ่มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอาชีพอิสระต้องเป็นในส่วนของที่ลูกค้าเขาที่ธนาคารเขาคัดเลือกมานะครับ ถึงจะสามารถยื่นกู้ได้ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ ถ้าเป็นกลุ่มอาชีพอิสระจะไม่สามารถยื่นกู้ได้ วงเงินให้กู้ครับ สูงสุด 30,000 บาทนี่เขามา อธิบายเพิ่มเติมครับ ถ้าเป็นอาชีพอิสระครับ ที่ธนาคารคัดเลือกมา จะได้ไม่เกิน 20,000 บาทนี่ ถ้าเป็นลูกค้าถ้าเป็นกลุ่มในส่วนของรายได้ประจำนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าเดิมจะได้ถึง 30,000 บาท ลูกค้าใหม่ได้ 20,000 บาทอ๋อโอเค เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก็คือ คนที่จะได้ 30,000 บาทต้องเป็นลูกค้าที่มีรายได้ประจำและก็เป็นลูกค้าเดิมของธนาคารด้วยถึงจะได้ 30,000 บาทนะ ถ้าเป็นกลุ่มอื่นจะได้ 20,000 บาททั้งหมดนะครับ อัตราดอกเบี้ยอธิบายมาแล้วมีวิธีการอธิบายดอกเบี้ยมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการคิดเนาะ โดยที่จะคิดเป็นวันเลยนะครับ คูณอัตราดอกเบี้ยมา แล้วก็เป็นลักษณะของการลดต้นลดดอกนะ จะได้เข้าใจว่าวิธีการคิดดอกเบี้ยเป็นยังไงนะครับ เอกสารการกู้ครับ อาชีพอิสระใช้รูปถ่ายเพจของร้านค้าออนไลน์ได้ แต่ถ้าเป็นรายได้ประจำก็จะใช้สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดและ statement เดือนล่าสุด เท่านั้นเอง 2 อย่าง เมื่อเราอ่านตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดครับ ติ๊กตรงนี้ได้อ่านความเข้าใจแล้วกดยืนยันตกลงนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราคีย์เลขบัตรประชาชนของเรานะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มอาชีพของเราให้ถูกต้องครับ แล้วกดลงทะเบียนได้เลย เมื่อเราลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการให้เราคีย์ ข้อมูลส่วนตัวง่ายๆเลย บัตรประชาชนบ้านเบอร์โทรนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยก็จะมีให้เลือกว่าเราอะฮะจะไปติดต่อธนาคารออมสินสาขาไหนในวันไหนนะครับ เพื่อเป็นการนัดหมาย ก็ให้เรากด เลือกไปแล้วเราก็ไปยื่นเอกสารที่ธนาคารสาขาที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ทางด้านละ ในการลงทะเบียน แล้วก็ยื่นเอกสารที่สาขานั้นก็คือเรียบร้อย แล้วก็รอผลอนุมัติ แล้วก็ทำในส่วนของสัญญาผ่านตัวแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะสำหรับที่ใครยังสงสัยประเด็นอะไรก็ลองถามกันเข้ามาเนาะก็คิดว่าหลายๆคนที่เป็นลูกค้าเดิมน่าจะเคยทำมาแหละดูแล้วขั้นตอนไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับ แต่สำหรับลูกค้าใหม่ที่สนใจก็ลองยื่นดูกันละกันนะครับ ก็สินเชื่อง่ายๆ ไม่มีคนค้ำประกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ